จ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ยายบัวก็สิพาพี่น้องมากินข้าวอีกคือเก่าล่ะจ้า <laughs> หากเห็นอิหยังบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า มันเป็นจั่งซี้ล่ะ บ้าน คนบ่มีหัวหน้าครอบครัวเนาะจ้า ก็จั่งซี้ล่ะ เอาลูกอยู่เป็นที่ยึดเป็นที่นั่น มาจ้ากินข้าวนำยายบัวพี่น้องกินกับแจ่วกุ้งว่าซั้น กุ้งลูกชายไปตลาดเพิ่นได้เห็นเพิ่นละซื้อมา มันก็บ่คักคือเราเฮ็ดเอาเนาะจ้า เราก็มาเติมเอา มาเติมเอา มาใส่ข้าวคั่ว มาใส่หัวหอม ใส่พริกใหม่จั่งซี้แหมจ้า แซ่บคือเก่า แต่ก็สิบ่เท่ามื้อวาน วานยายบัวกินตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ จ้ามาพี่น้องกินข้าวบ่ว่าหยังหลายเนาะจ้า อือ อืม ข้าวเหนียวสองมื้อแล้วสามมื้อแล้ว พริกก็พริกกลับ ถ้ามันบ่เผ็ดยายบัวก็เอาพริกกลับ อืม ผู้เดียวเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อใดก็เลย <laughs> แซ่บคือเก่าจ้า บ่ว่ากันเนาะจ้ะพี่น้อง กินแต่ข้าวมื้อใดก็ได้ ยายบัวบ่มีหม้องไปเดะ อยู่แต่บ้านแล้วก็ไปสวน ตื่นมานึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าวให้ลูกเนาะ บ่เฮ็ดดอกลูกไปหาเอง เกลี่ยไก่เกลี่ยแมวนั่นเจ้าของค่อยกิน อืม ว่าสิเฮ็ดคลิปสั้นยาวซ้ำ <laughs> เอายาวก็ได้เนาะจ้ะ อืม มาค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ ก้อยกุ้งก้อยหอยเนาะ ยายบัวสิมัก แต่หั้นเฮ็ดเองจั่งซี้แหมจ้า อืม <coughs> มื้อใดก็ได้กินข้าวทักทายเพื่อนเพื่อนเนาะ โอ๊ย แซ่บ ก็ได้กินข้าวกับเพื่อนเพื่อนแซ่บ เติมน้ำปลาก่อนจ้า เค็ม โอ้ จืด อั่น กินข้าวทักทายพี่น้องแซ่บแซ่บจ้าพี่น้อง คือสิได้ทักทายพี่น้องโดนเติบอยู่ดอกจ้า ลูกชายเขาว่า แม่อย่าเพิ่งไปเถาะแม่น่ะพักผ่อนซะก่อนว่าซั้น อืม แม่ก็เลยสิพักซะก่อนเนาะ ยายบัวก็บ่อยากพักเดะจ้า มันบ่มีรายได้เนาะ เลย นี่ล่ะจ้า เฮ็ดงานส่ง แซ่บอยู่เดะจ้าพี่น้องมาเด้อ แต่ว่าโอ้ยอมรับว่ากินกับตำบักหุ่งแซ่บบักคักเลยมื้อนี้ลาบกุ้งก็แซ่บคือกันจ้ะ อือฮึอืม บ่แซ่บมันคุยเอาคุยเอาสิ จักพอส่ำใด ลูกโดด ลูกโดดจ้ะจบแล้ว ลูกโดดหนึ่ง ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะกินอิหยังก็ได้ มื้อจักไปสวนจั่งใดมื้อนี้ <coughs> มันเปลี่ยนอากาศเนาะจ้ะพี่น้องก็สิมีไอกะดอกแก๊กแดกแหน่ ขอโทษขออภัยเด้อหากได้ยินเสียงหยังบ่สุภาพบ่ อันนี้ก็ได้ อือฮึ เพิ่นก็บอกยายบัวว่าให้ออกมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปแบ่งปันนั่นแหมจ้ะ <laughs> จักสิแบ่งปันหยังเนาะ ก็ได้ส่ำนี้ล่ะเนาะจ้ะยายบัวเฮ็ดสองหม้อง อืมแซ่บ แต่กี้เพิ่นก็ว่าให้ยายบัวเฮ็ดคลิปอั่นแบบว่า เฮ็ดกับข้าวแหมจ้ะ ทีนี้ยายบัวมันจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ จ้าคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้าเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆเด้อที่รับชมคลิปยายบัวจนจบ ขอให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จเฮงๆปังๆสวัสดีค่ะ กินข้าวก่อนจ้า